สวัสดีครับวันนี้เรามาร้านลับๆนะครับ ครัวตาโกะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในร้านเลยนะครับเป็นไงบ้าง อันนี้เป็น signature ของร้านเลยนะครับปลาร้าทอดนะครับ อันนี้อะไรครับ
นกกระทาครับ
เอาราดข้าว ไม่เอาหมูป่า อันนี้หมูป่าใช่ปะเอาหมูป่าดีกว่า อันนี้เป็นผัดเผ็ดหมูป่าที่เราสั่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปลาร้าทอดนะครับ กินกับแม่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมปลาร้ากันนะครับ เพราะว่าที่นี่ signature ของเขาคือปลาร้าทอดนะครับ ดูจากรีวิวในช่องต่างๆ นี่ลงความเห็นว่าปลาร้าทอดที่นี่อร่อยมากเลยนะครับ
เฮ้ยเผ็ดจริงจัง
นี่นะครับเรามารีวิวปลาร้าทอดนะครับ จะสมคำล่ำลืออย่างที่เขาบอกไหม เป็นไงบ้างแม่รสชาติ
ปลาร้าเหรอ
อืม
อร่อยเค็มน้อย อร่อยมาก
นี่ครับเรามารีวิวกันปลาร้าทอดนะครับ
น้องก็อยากจะตัด